พูดโกหกเลย เพราะว่าผมฉันแช่ว่านมา
แล้วออกมาบอกชื่อโตโน่อะลืมถามเลยว่าไอ้เบลมันชื่อว่าอะไร ซ้ำกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพระองค์ท่านไอ้เรื่องฝีมือเพลงดวลเพลงดาบพระองค์ท่านเนี่ยเก่งกล้ามากพี่ค่ะมีหนำซ้ำพระองค์ท่านเนี่ยยังหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าและถึงหัวมุมเมืองเนี่ยว่าง่ายๆต้องศิโรราบต่อพระองค์ท่านพะยะค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว และที่สำคัญทั่วทุกหัวมุมเมือง ต่างจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน
พะยะค่ะ
มีหัวมุมเมืองใดบ้าง ที่มันไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน
ตอนนี้ครบหมดแล้วพะยะค่ะยังเหลือหัวเมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ถึงกำหนดตรงเวลา
ถ้าหัวเมืองใดคิดแข็งข้อต่อเรา ให้บอกเราทันทีรู้หรือเปล่า
พะยะค่ะ
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้สุภราชสารจากกีฬานครเดินทางมาถึงแล้ว พร้อมกับคุณอารมณ์ทองร้อยชายร้อยชุด
100 ชุดค่ะ แหม ประกาศ มันหึงหวงยังไงก็ไม่รู้ เวลาขึ้นห้างของขึ้นห้างมันต้องอินเทนขึ้นมา เฮ้ย
ขอเดชะหม่อมฉันคิดว่าน่าจะมีคนมาพี่ค่ะ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
เปล่าได้กลิ่นเหม็นเขียว
ออกไปดูใช่ไหม
เดี๋ยวหม่อมฉันออกไปต้อนรับเองพี่ค่ะ
แบงค์รับรางวัลเลยเดี๋ยว
อยากจะด่าซะเหลือเกิน
สวัสดีครับ คุณครับ อ้าวสวัสดีครับคุณลุง
ลุงป้ามึงอะสิแต่งถึงขนาดนี้เรียกลุง
เป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
ให้รับรางวัลก่อนนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูง
รับรางวัลจากแซกดำ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ผู้ชายมีหนวดมีเขาที่ชอบเหลือเกิน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้คนขับรถสอนรามไม่ใช่เหรอ
เวลาไซส์ทีนี้ขี้เยี่ยวเหนียวเลยมึง
ไฟอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ป่าให้ค่ะ ไม่น่าใส่มาให้ลำบากกูเลย มีอะไรครับคุณพี่
คุณครับ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
แล้วคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อผมมาเหรอ
ค่ะ
คุณไม่รู้จักหรอครับผมมาที่นี่มีแต่คนรู้จักผม
ใครอะคะ
ยูเนียนมอลล์
ใช้ชื่อนี้ไม่กล้าด่าเลยหน้าไม่หน้านะเหมือนหน้าเธอเหมือนตลาดนัดมากกว่านะ
โอ้ยคุณดูถูกเหลือเกินผมเป็นคนในเมืองนะคุณ
จ้ะ
และไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ย มีชื่อว่าอะไรครับ
ก่อนจะถามชื่อฉันแล้วคุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อยูเนียนมอลล์ไงครับ
อ้าวอีตอนที่สามมึงไม่ได้ใช้ชื่อนี้นี่
เปลี่ยนแล้วเพลินไอเบลเขามันชื่อโตโน่ไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ตายแล้วกูก็ต้องชื่อคลองถมมาสิ
ก็เหมาะกับคุณดีนะครับ
ปากดีนะของมือสองมึงไม่ชอบไง
ไม่เอาครับลักษณะนี้น่าจะมือสามมือสี่แล้วล่ะ
โอ้ปากดีปากดีไม่อยากพูดด้วยเลยอ่ะเวลาคุยกันในแชทคุยดีดี
ทำไมอ่ะ
เวลาอย่างเนี้ยคือแบบเหมือนไม่สนใจมาอ่ะ
ก็คุณไม่ตรงปกเลยอ่ะ
อะไรนะ
คุณไม่ตรงปกอ่ะ
ถ้ามึงลบหน้ามาหน้ามึงก็ไม่ห่างจากหน้ากูหรอกนะ
ดีนะ ดีนะมึงพูดอย่างนี้
ขอโทษทีนะ
อะไรนะ
เห็นหน้าอย่างนี้ก็จริงนะ ไม่ได้ศัลยกรรมเลยนะคะเนี่ย คือแบบว่าไม่มีซิลิโคนบนหน้าค่ะ
ไม่มีซิลิโคนบนหน้า
ไม่ได้ศัลยกรรมค่ะ
ไม่ศัลยกรรมเลยหมอเขาไม่รับทำใช่ไหม หยอกหยอกครับผมว่าคุณไปทำจมูกหรือว่าคุณทำมาแล้ว
ทำแล้ว
ทำแล้ว
ตอนนี้ว่ามันยังไม่เต็มที่ไงมันต้องรออีก2 วันมันถึงจะขึ้น
เขามีทำจมูก slope ปลายพุ่ง
ใช่ค่ะนี่คุณขา
อันนี้ ครับ
นี่ไหนมัวจะคุยกันนี้ไม่ได้หรอกค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะ
แล้ว คุณมาทำอะไร
เพราะรู้พระองค์นรสิงห์หน้าป่าเนี่ยทรงพระดุทรงพระโหดอยากให้พระองค์ท่านทรงพระใจเย็นๆเลยนำโชว์มาถวายพระองค์ท่าน
อ๋อมีโชว์มาถวายพระองค์ท่านนรสิงห์หน้าปาน ได้พระองค์ท่านนี่กำลังเซ็งอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวทรงพระเครียดเดี๋ยวทรงพระกิ้ว
พา เข้าไปได้เลย
โชว์ขอเสนอโชว์แบบสวยๆอลังการล้านแปดขอเสียงตบมือให้กับโชว์ด้วยค่ะ
พระองค์ท่าน
โชว์ โอ้โหเอกาปิ้งย่าง ค่ะ มาจากไหนคะ ฮะ อย่าดัดจริตค่ะเอาเสียงชัดๆหน่อยค่ะ
เราเป็นพิธีกรพูดกับเขาดีๆ
อ๋อ
ก็ตีป่ะเอาไงเอา
อะไรนะ
มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้
อะไรเขาบอกเขามาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แม่นจ้า
แม่นก็แม่น
จ้า
โอ้ยอยู่ใกล้ๆไฟหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะหาไม่เจอซะ
เอาไปชาวบ้านฝั่งนู้นบ้าง
มาจากไหนคะ
มาจากบ้านค่ะ
สภาพไม่น่าอยู่บ้านแล้ว
แล้วให้เขาอยู่ไหนล่ะ
สุสาน
มึงก็ไม่ต่างจากเขาเลยพี่ชอน
โอ้ยกูบอกได้เลยนะ
ทำไม
ถ้าเดินห้างสองคนเขาว่าเขามองคนนี้มากกว่ากู
เขาสงสัยเขาชอบไงโชว์สวย
สวยแล้วนู่น เธอเข้าใจเพราะเพื่อนเนาะ มีเธอสวยอยู่คนเดียว เมืองไหนคะ
มาที่เดียวกัน
มาที่เดียวกันจมูกเธอเหมือนจมูกฉันมากเลย
โอ้โห เขาทำ slope ปลายพุ่งมึงก็ทำทรงอุโมงค์
เก็บไว้พ่อมึงรอดไง เขาเสียงตะโกนสี สาวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับคุณมานะครับวันนี้ มาร่วมโชว์นะครับ อันนี้คือโชว์ที่ให้เรานรสิงห์หน้าปานได้ทอดพระเนตรใช่หรือไม่
ใช่เพคะ
และเจ้าล่ะถึงเวลาแล้วอ่ะ
โชว์
ยูเนียน
พะยะค่ะ
โชว์ได้เลย ผู้ชมชั้นสองชั้นสามรอดูอยู่
เร็วๆเข้า
เดี๋ยวจะต้อง เอาหัวเข้าปากจระเข้อ่ะ
ไม่ใช่ฟาร์มจระเข้พระองค์ท่านอันนี้เขาเป็นคนไม่ใช่จระเข้
ถามเขาเลยเข้ามาเนี่ยเขามีธุระอะไรอีกหรือเปล่า
คุณมีธุระอะไรครับที่มาที่นี่
ตอนนี้องค์สุรศรีแห่งศิลานครให้ฉันเนี่ยนำสุรสสารตา
อะไรนะ เดี๋ยวช้าช้าให้เอาอะไรมาให้นะ
ให้นำสุราชสารตา มาให้กับนรสิงห์หน้าปานแต่ฉันไม่กล้าเข้าไปอ่ะพระองค์ท่านทรงพระดุทรงพระองค์ทรงพระอำมหิตกลัวพระองค์จะพระฆ่าฉัน
มึงคนที่ไหนพระฆ่าฉัน ประหารก็ว่าไป
ทรงพระดุมากตอนนี้ฉันนำประสานมาให้
ถ้าเกิดว่านำสารจะมาให้เนี่ยกันขึ้นไปทูลถวายได้เลยเชิญด้านในเลย
เขาไม่ได้นะ
เข้าได้
ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกเข้าไปเถอะ เข้าไปสักทีเถอะไปเขารอนานแล้วเร็วๆเข้า พระองค์ท่าน ตอนนี้มีราชทูตมาพระยาค่ะอยู่ทางด้านถาดด้านซ้ายพระยาค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
มีอะไร จะได้สุข เป็นอะไร
กลัวเพคะ
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
หม่อมฉัน
ชื่ออะไร
ของถมเพคะ
ชื่อของผม
นำสุพระราชสารตามาให้เพคะ
นำสู่พระสารตรามา
เพคะ
สารตรานี่เป็นของใครกัน
ของ
ของใคร
สุรศรี องค์สุรศรีราชาเพคะ
ไหนพระสารตรา จากเสด็จพ่อสุรศรีอย่างนั้นเลย
เพคะ
อย่าไปดูมันมากเดี๋ยวความดันมันขึ้นพะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้น เราจะขออ่านสู่พระราชสารตราณบัดนี้ เมื่อคลี่สาร อ่านจบ
เขาอ่านอะไร
ลิเก
แล้ว เคารพพระบิดา ทุกอย่าง ได้เกิดปัญหา เราหลับตา มองเห็น ใน ราชสาร นั้นบอก ให้พระ เลิกออกสงคราม ให้เลิกรบ ในสนาม ให้เลิกตาม ท้าแข่ง จงเลิกเป็นสิ่ง มือปราบ จงล้างบาปให้บิดา ให้ห่มผ้า กาสา ให้พระบิดา ได้เห็น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า ทุกคนจงเข้า ขบวนแห่
พระเจ้าค่ะ
จงบอกกล่าว ข่าวกระแส ให้พ่อแม่ ได้เห็น พระจะโกนหัว โกนหนวด จะขอบวช เป็นพระ จะขอบวช เป็นสมณะ จะขอละ ขอเว้น จะห่างผู้หญิงจะทิ้งแผ่นดิน ไปถือศีล บำเพ็ญ